เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Shinobi Life 2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมี ทีมงาน3คนนะครับ มาช่วยเรา ในการทำภารกิจครั้งนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว สัตว์หางที่เป็น3หางกันนะครับ เอาละครับ3หางนะครับ ก็จะเป็นของตัวอะไรวะ ดูก่อน3หางเป็นตัวอะไร3หางเป็นอิซุบุจินนะครับก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ สามหางก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลย นี่นะครับ จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสามหาง แล้วพอเปิดร่างนะครับ เปิดร่างสองนะครับ ก็จะเพิ่มมาเป็นสองหางนี้นะครับ เปิดร่างไปเรื่อยๆก็จะเป็นสามหางนะครับ และร่างสุดท้ายไม่ใช่ร่างสุดท้ายแล้วนี้ก็จะเป็นร่างบาครั้งนะครับ นี่เท่นะครับ เท่อยู่นะ เท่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 แต่ผมไม่ได้เปิดเสียงไว้นะ ก็เท่อะและนี่ก็คือร่างจักระของสัตว์หางนะครับ ของสามหาง นี่เท่นะครับ เท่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 แบบเท่มาก นี่นะครับ เท่มาก ต่อไปก็จะเป็นร่างสุดท้ายแล้วนะครับ ของสามหาง คือร่างนี้นะครับ นี่คือร่างที่เป็นจักระขั้นสุดยอดแล้วนะครับ เป็นขั้นจักระขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เอ้ยเราลืมมารีวิว skill กันเลย กลับมาก่อน นะครับ เราก็จะมารีวิว skill กันอย่างนี้นะครับ skill Z ของตัวนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย จะเป็นแบบบอลลูกบอล ลูกบอลน้ำอ่ะ ปล่อยไปงี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ตกตกตกเดี๋ยวก่อนตกตก ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test damage กันดูนะ เราจะลอง test damage กันดูเดี๋ยวรีบเลยรีบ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 ก่อน test ก่อน test me test me โอเคโอเค โอเค test me โอเคครับ เดี๋ยวรอ skill cooldown ก่อน แล้วก็จะมี skill หนึ่งนะครับ คือ skill การคำราม นี่ skill คำรามนี้นะ นี่เลยประมาณนี้ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ จะเป็น skill นั่นแหละ แต่ผมจะลอง damage ดู นี่คือ damage ของ skill บอลนะครับ เดี๋ยวผมผิด นี่นะครับ ดูดิจะเท่าไหร่ ตูม50,000นะครับ58,000เลยนะ แรงนะ แรงแรงแรงมากเลยนะครับ58,000เลย โอเค ต่อไปเราจะมาดู ร่างโหมดจักระขั้นที่สองนะครับ นี่คือโหมดขั้นสุดยอดแล้วนะ โอเค damage long time damage long time โอเคนะมาจักระนี้ก็จะเป็น อ้าว ใจเย็นอย่าเพิ่งฆ่ากัน ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ รอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อน sorry sorry โอเค stamina ยังไม่หมดหรอก MD ผมเยอะ โอเค มาแล้วเอานะ นี่ก็ skill Z ของนี้ก็จะเป็นการเรียกสถานนะครับ แล้วก็มาขี่อย่างนี้แต่มัน bug เนี่ย มัน bug อ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมัน bug what the heck นี่นะครับ damage มองไม่เห็นนะครับ มันอยู่ไกลเกินยังไงเนี่ย จะตายแล้ว ผมก็เลเวล400เองนะครับ เพราะว่าผม rebirth ไปเพิ่ง rebirth เลยเมื่อกี้เลย นะครับ ต่อไปเรา3หางผ่านไปแล้วนะครับ
ลืมลืม เองมี skill คลิกขวาบวก Z ด้วยอย่าลืม
ขวาบวก Z ใช่ โอเคนะครับ ก็จะมี skill คลิกขวาบวก Z ด้วยนะครับ เมื่อกี้เพื่อนผมมาเตือนนิดนึง โอเคมา ขวาบวก Z ก็จะเป็น skill เหมือน skill ของ อันล่างนี้เลยนะครับ จะเป็น skill เหมือนล่างเนี้ยเนี่ยจะเป็น skill เหมือนล่างนี้เลยนะครับ เนี่ยจะเป็น skill เหมือนล่างนี้เลย แต่ว่าแค่ damage มันจะแรงขึ้นนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ เอาละนะ นี่ครับ นี่จะเป็นฐานเดินอะไรแต่ damage จะแรงขึ้นหรือเปล่าวะ เออใช่ใช่แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเห็นอยู่ โอเค โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ3หางนะครับ เราไปต่อกัน6หางเลยนะครับ